สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูสุภาพรอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันคือเรื่องของการเขียนบันทึกการอ่านนะคะ ก่อนอื่นขอให้เด็กๆทุกคนเตรียมหนังสือภาษาพาทีและแบบฝึกหัดทักษะภาษาขึ้นมานะคะ และที่สำคัญอย่าลืมอุปกรณ์การเรียนนะคะ ดินสอปากกา เอาไว้สำหรับ short note นะคะ จดบันทึกเพิ่มเติมตอนที่เราเรียนไปด้วยกัน ตอนนี้ถ้าเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราไปเรียนพร้อมกันนะคะ สำหรับเนื้อหาเรื่องของการเขียนบันทึกการอ่านนะคะ อยู่ในหนังสือภาษาพาที หน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด และ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูที่ความหมายของการเขียนบันทึกก่อน เด็กๆสามารถเปิดหนังสือแล้วฟังดูคลิปนี้ไปพร้อมกันนะคะ จะทำให้น้องๆเข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายของการเขียนบันทึกกันค่ะ การเขียนบันทึกนะคะ เป็นรูปแบบของการเขียนอย่างหนึ่งที่มีความหลากหลายแล้วก็มีหลากหลายลักษณะด้วยกันนะคะ อาจจะมีทั้งแบบสั้นนะคะ หรือว่ายาวก็ได้ หรือบางทีก็มาในรูปแบบของจดหมายนะคะ หรืออนุทิน อนุทินคือสมุดที่เราใช้บันทึกเรื่องราวในชีวิตประจำวัน หรือเรื่องราวที่เราได้เรียนรู้นะคะ และก็มีรูปแบบอื่นๆอีกมากมาย สำหรับการเขียนบันทึกเราจะแบ่งตามวัตถุประสงค์ได้เป็นสามแบบก็คือ หนึ่ง จะเป็นบันทึกส่วนตัวนะคะ เขียนข้อมูลส่วนตัว เนื้อหาชีวิตประจำวันของเรา ลักษณะจะเป็นรูปแบบของอนุทิน หรือที่บางคนเรียกว่าไดอารี่นั่นเองนะคะ สอง เป็นบันทึกแจ้งข้อมูลนะคะ ในที่นี้จะเป็นบันทึกที่มีลักษณะเป็นทางการ เป็นการแจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับผู้อื่นนะคะ และสุดท้ายเป็นบันทึกความรู้ ก็เป็นการจดบันทึกนะคะ เมื่อนักเรียนได้เรียน หรือว่าได้ศึกษาความรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วมีการจดบันทึก บางคนอาจจะเรียกว่าการ short note นั่นเองค่ะ เนื้อหาเรื่องของการเขียนบันทึกการอ่านในวันนี้นะคะ จะมีไม่มากเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นเรื่องที่น้องๆเนี่ยได้เรียนรวมถึงได้ฝึกเขียนมาตั้งแต่ชั้นป สอง ป สาม แล้วก็ป สี่ นะคะ ดังนั้นในระดับชั้นป ห้า ของเราเนี่ยจะเป็นเพียงการทบทวน แล้วก็ให้น้องได้ฝึกเขียนอีกครั้ง เพื่อฝึกให้น้องๆจับใจความของเนื้อเรื่อง เรื่องที่อ่านให้ได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นก่อนที่จะไปเขียน เรามาดูวิธีในการเขียนบันทึกการอ่านกันนะคะ มีอยู่ทั้งหมด หก ขั้นตอนค่ะ สำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ ให้ระบุวันเดือนปีที่บันทึก สมมุติว่าทั้งน้องอ่านวันนี้ น้องก็ระบุเป็นวันเดือนปีที่น้องอ่านวันนี้นะคะ หรือวันที่น้องได้ทำการบันทึกลงไปนั่นเอง สอง ให้บอกชื่อเรื่อง ชื่อหนังสือ หน้าที่นะคะ สำนักพิมพ์ แล้วก็ชื่อของผู้แต่งผู้แปล อันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ เราต้องให้เกียรตินะคะ เจ้าของหนังสือ หรือผู้ผลิตหนังสือ โดยการบอกว่าเรื่องอะไร ชื่อหนังสืออะไร หน้าที่เท่าไหร่ ใครเป็นคนพิมพ์ และใครเป็นคนแต่งนั่นเองค่ะ ข้อสามก็คือ ให้บันทึกแต่ใจความสำคัญ อย่างที่คุณครูบอกนะคะ เราเขียนบันทึกการอ่านมาหลายปีแล้ว แต่ในชั้นป ห้า เราจะเน้นที่เรื่องของใจความสำคัญ ให้น้องๆอ่าน แล้วคัดลอกเพียงแค่ใจความสำคัญเท่านั้น ไม่ควรเขียนทั้งเรื่องนะคะ ไม่ควรเขียนทั้งหมด ให้น้องๆสรุปด้วยสำนวนตัวเองนะคะ โดยที่น้องๆเนี่ยควรอ่านก่อน หนึ่งถึงสอง รอบนะคะ เราจะได้เกิดความเข้าใจ หลังจากอ่านสองรอบเสร็จปุ๊บ น้องๆก็มาเขียนตามใจความสำคัญได้เลยค่ะ และข้อที่สี่นะคะ อาจจะมีการบันทึกเป็นข้อความหรือเป็นแผนภาพก็ได้นะคะ การบันทึกเป็นข้อความให้เขียนเฉพาะใจความสำคัญ ส่วนแผนภาพก็ให้คัดเลือกแค่ที่เป็นหัวข้อมาเท่านั้น ซึ่งไม่ยากนะคะ น้องๆทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ วิธีการเขียนบันทึกการอ่านข้อที่ห้านะคะ ก็คืออย่างที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้ ให้น้องๆเขียนด้วยสำนวนภาษาของน้องๆเองนะคะ สำหรับเนื้อหาที่เราอ่าน บางทีเรื่องที่เราอ่านเป็นเรื่องของวิชาการ เรื่องของความเป็นทางการ ดังนั้นน้องๆอ่านเนื้อเรื่องแล้วให้น้องๆเอามาสรุปเป็นสำนวนเป็นภาษาของน้องๆเอง จะทำให้คนอ่านเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ควรที่จะไปคัดลอกข้อความเป็นทางการ หรือว่าข้อความที่เป็นเชิงวิชาการมากนักนะคะ ส่วนข้อที่หกก็คือ น้องๆสามารถเพิ่มความคิดเห็นของตนเองเข้าไปได้ ส่วนนี้จะแตกต่างจากการเขียนบันทึกอย่างอื่นนะคะ ตรงที่บันทึกการอ่านถือว่าเป็นบันทึกของผู้เขียนเอง ผู้เขียนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น รวมถึงเพิ่มเติม เสริมความคิดของตนเข้าไปได้นะคะ ดังนั้นเวลาน้องเขียนบันทึกการอ่านนะคะ จบแล้วอาจจะเพิ่มความคิดของตนเองลงไปในส่วนท้ายก็ได้ค่ะ
คุณครูขอยกตัวอย่างเฉพาะการบันทึกการอ่าน เกี่ยวกับร้อยกรอง ร้อยแก้ว หรือการอ่านวรรณคดี วรรณกรรม เท่านั้นนะคะ ก็จะมีวันที่บันทึก เรื่องที่เราบันทึกชื่อเรื่องอะไร จาก จากก็คือจากหนังสือ เรื่อง เรื่องอะไรนะคะ หน้าที่เท่าไหร่ที่เราบันทึกค่ะ ผู้เรียบเรียงจำได้ไหมคะ ผู้เรียบเรียงหมายถึงผู้แต่งหรือผู้เขียนนั่นเองค่ะ ต่อมาเมื่อเราเขียนหัวข้อการบันทึกเสร็จแล้วนะคะ เราก็สรุปใจความสำคัญของเรื่องนั้นด้วยภาษาของตนเองลงไปค่ะ คุณครูเคยบอกนักเรียนแล้วนะคะ การที่เราอ่านอะไรหรือสิ่งใดก็ตาม เราจะต้องหาข้อคิดของเรื่อง เพราะการอ่านย่อมให้ข้อคิดในเรื่องต่างๆกับเราได้ เอาละค่ะ เมื่อเราบันทึกรูปแบบการบันทึกการอ่านเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนต้องคำนึงถึงมารยาทในการเขียนบันทึกด้วยค่ะ เราจะไม่แอบอ่านบันทึกของผู้อื่นก่อนที่เราจะได้รับอนุญาตนะคะ การเขียนบันทึกควรใช้ถ้อยคำเป็นภาษาที่สุภาพ แม้จะเป็นการเขียนบันทึกส่วนตัวก็ตามค่ะ เราจะไม่ใช้คำหยาบคาย หยาบโลน หรือไม่เหมาะสมลงในการเขียนบันทึกนะคะ เพราะถือว่าการเขียนบันทึกก็คืองานเขียนรูปแบบหนึ่ง สามารถเป็นหลักฐานชัดเจน เราควรใช้ภาษาที่สุภาพ แม้จะเป็นงานที่เราอ่านเองก็ตามค่ะ ข้อสอง ถ้านำเรื่องราวของผู้อื่นมาเขียนบันทึก ควรพิจารณาให้รอบคอบ เพราะอาจเกิดผลกระทบตามมา ก็คือให้ระวังในเรื่องของการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลค่ะ เช่นเราไปก๊อปข้อความหรือไปอ่านข้อความใดๆแล้วรู้สึกประทับใจหรือสามารถนำเอามาเป็นข้อคิดได้ นักเรียนก็ควรจะให้เครดิตหรือเขียนชื่อผู้ที่เรานำข้อความนั้นมานะคะ เพื่อเป็นการให้เกียรติผู้เขียนด้วยนั่นเองค่ะ
ตอนนี้มาถึงเวลาที่น้องๆต้องทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะสำหรับงานของวันนี้นะคะ คุณครูจะให้น้องๆทำลงในภาษาพาทีในหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ เป็นเรื่องของการคัดบทร้อยกรองด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ มีบทร้อยกรองมาให้ แล้วให้เด็กๆนะคะ คัดลายมือ คัดลายมือก็คือการเขียนให้ตัวหนังสือนั้นนะคะ ถูกต้องตามรูปแบบ เกิดความสวยงาม เป็นระเบียบ และเรียบร้อยนะคะ ขอให้เด็กๆ คัดลายมือด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัด ตามรูปแบบกลอนข้างบนนี้นะคะ ให้น้องๆสังเกตตรงที่เขามีการย่อหน้านะคะ รวมถึงเว้นวรรคต่างๆ ช่องไฟนะคะ ให้น้องๆสังเกตแล้วเขียนลงไปนะคะ คัดลงในแบบฝึกหัดของน้องให้เรียบร้อย หน้านี้ไม่ยากนะคะ คุณครูอยากให้น้องๆได้ฝึกเขียนได้ฝึกคัด ด้วยลายมือที่สวยงามแล้วก็สะอาดเรียบร้อยค่ะ และงานอีกหนึ่งชิ้นนะคะ จะเป็นชิ้นงานของ Live Worksheet นะคะ ซึ่งคุณครูจะส่งลิงก์ให้น้องภายในกลุ่มไลน์ห้องนะคะ ขอให้น้องๆทุกคนได้เข้าทำแบบฝึกนี้ด้วยนะคะ สำหรับแบบฝึกนี้จะเป็นเรื่องของการบันทึกการอ่านนะคะ โดยคุณครูจะให้น้องเลือกหนังสือมาหนึ่งเล่มนะคะ แล้วให้เลือกเนื้อเรื่องจากในหนังสือนั้นเพียงหนึ่งเรื่องเท่านั้นนะคะคุณครูไม่จำกัดว่าน้องต้องบันทึกจากหนังสือที่อ่านนอกเวลา หนังสือการ์ตูนเท่านั้น เด็กๆอาจใช้หนังสือภาษาพาทีที่น้องๆใช้เรียนในวันนี้ในการบันทึกได้นะคะ โดยให้น้องๆเลือกจากเนื้อเรื่องในบทเรียน หรือว่าจะเลือกจากอ่านเสริมก็ได้นะคะ เลือกเพียงหนึ่งเรื่องเท่านั้น แล้วให้บันทึกตามรูปแบบฟอร์มที่คุณครูกำหนดให้นะคะ สำหรับแบบฟอร์มนี้จะเป็นเรื่องของการพิมพ์นะคะ บันทึกทั้งหมดไม่ใช่แบบตัวเลือกเนาะ ให้น้องๆพิมพ์ข้อมูลนะคะ ลงในช่องตามที่กำหนด อันแรกชื่อหนังสือนะคะ ให้น้องระบุชื่อหนังสือ ชื่อหนังสือจะปรากฏอยู่ที่หน้าปกหน้าแรกนะคะ ให้น้องเติมลงไป ถ้าน้องๆเอาจากภาษาพาที ก็ให้เขียนว่าภาษาพาทีนะคะ อันนี้สมมุติเป็นตัวอย่างคุณครู คุณครูจะเอามาจากภาษาพาทีนะคะ วันที่อ่านคือวันนี้นะคะ วันศุกร์ที่สิบนะคะ สิบ อาจจะใส่เป็นแค่วันที่ที่เราเขียนย่อๆก็ได้นะคะ ค่ะ และชื่อผู้แต่งคือใคร ถ้าในเนื้อเรื่องหนังสือเล่มนั้นปรากฏชื่อผู้แต่งก็ให้น้องกรอกลงไป แต่มันจะมีบางสือบางเล่มหรือว่าเรื่องบางเรื่องที่ไม่ระบุชื่อผู้แต่งใช่ไหมคะ ก็ให้น้องๆเนี่ยใส่ลงไปนะคะ สมมติคุณครูเอามาจากหนังสือภาษาพาทีนะคะ จากเนื้อเรื่องนิทานเรื่องนกเอี้ยงเลี้ยงหลานเนาะ ก็จะมีผู้แต่งนะคะ เป็นผู้เรียบเรียงชื่อละเอียดเนาะ สมมติคนแต่งชื่อละเอียดคุณครูก็ใส่ลงไปนะคะ ให้กรอกข้อมูล ถ้าใครหาไม่เจอว่าใครเป็นผู้แต่ง ส่วนใหญ่ผู้แต่งเนี่ยชื่อจะปรากฏอยู่ด้านล่างของเนื้อเรื่องหรือไม่ก็อยู่ในหน้าที่สองของหนังสือนะคะ ปีที่พิมพ์คือปีเท่าไหร่นะคะ ให้น้องๆใส่ไปตามหนังสือให้ถูกต้อง สมมติปีตีพิมพ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ หลังจากนั้นมาให้น้องๆมาดูในส่วนของเนื้อเรื่องย่อ คำว่าเนื้อเรื่องย่อคือให้น้องๆสรุปเรื่องนะคะ สรุปเรื่องให้เรียบร้อย อย่าพิมพ์มาทั้งเรื่องนะคะ สมมติว่าเนื้อเรื่องมีหนึ่งหน้า น้องๆไม่ต้องไปคัดลอกมาทั้งหมด แต่อ่านแล้วให้สรุปเป็นสำนวนของน้องๆเองนะคะ สรุปเรื่องของตัวเองเนาะ แล้วอาจจะมีการเพิ่มเติมความคิดของตนเองในส่วนท้ายก็ได้นะคะแล้วต่อมาก็คือส่วนของหัวข้อข้อคิดที่ได้นะคะ เรื่องโดยเฉพาะนิทานส่วนใหญ่เนี่ยจะมีข้อคิดแฝงอยู่ ให้น้องๆอ่านเรื่องแล้วลองคิดดูว่าเรื่องนี้เขาสอนให้เรารู้อะไร สอนให้เราเข้าใจอะไร ก็เขียนข้อคิดลงมานะคะ และต่อมาเป็นส่วนที่คุณครูเพิ่มขึ้นมานะคะ เป็นประโยชน์ที่นำมาในปรับใช้ได้นะคะสำหรับข้อคิดที่ได้เรื่องนี้นะคะ น้องๆรู้แล้วว่าข้อคิดคืออะไร แล้วน้องๆจะเอาข้อคิดนั้นมาใช้ต่ออย่างไรก็ให้เขียนลงมานะคะ คุณครูไม่บังคับจะเขียนยาวเขียนสั้นก็ได้นะคะ และต่อมาที่เพิ่มมาจะเป็นเรื่องของความคิดเห็นผู้ปกครองนะคะ ผู้ปกครองคิดเห็นอย่างไรหลังจากน้องอ่านเรื่องนี้บันทึกการอ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีส่วนของชื่อผู้ปกครองนะคะ ให้น้องกรอกชื่อคุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยายนะคะ ของตัวเองลงไป แล้วส่วนที่เป็นรูปดาวตรงนี้นะคะ ให้น้องๆคลิกเนาะ มันจะเป็นดาวที่เอาไว้ประเมินความประทับใจที่มีต่อหนังสือเล่มนี้ อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วรู้สึกชอบขนาดไหน หนึ่งดาว สองดาว สามดาว สี่ดาว ห้าดาว ให้น้องๆติ๊กมาให้นะคะ และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดอย่าลืมเลยคือ ชื่อชั้นเลขที่ให้น้องๆกรอกมาด้วย เพราะว่าคุณครูจะได้ให้คะแนนน้องได้ถูกต้องนะคะสำหรับงานชิ้นนี้ทั้งหมด สิบ คะแนนนะคะ ขอให้น้องๆตั้งใจทำและส่งคุณครูด้วยทุกคนนะคะ และตอนนี้ก็หมดเวลาของวิชาภาษาไทยอีกแล้วนะคะ อย่าลืมทำงานของคุณครูในหนังสือภาษาพาทีนะคะ น้องๆสามารถดูเนื้อหาเพิ่มเติมได้จากหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด และ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะคะ งานของน้องๆคือ หนึ่ง ให้ทำลงในทักษะภาษาหน้า เจ็ดสิบเอ็ด เป็นการคัดลายมือนะคะ และ สอง ให้น้องๆเข้าทำบันทึกการอ่านจาก Live Worksheet ที่คุณครูส่งลิงก์ให้นะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจเรียนตั้งใจทำงาน และทำงานอย่างมีความสุขนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ